สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทั้งหลายนะคะมื้อนี้มาพบกันกับสาวงามลงทงอีกแล้วนะคะมื้อนี้
คือเฟคือ
เดี๋ยวจะพามา
เรื่องก่อน
สาวงามลงทง
สาวงามลงทง
จ้า
เอาอยู่บ่แพ้ว
เอามาให้
มวนคักกว่านี้คือมวนเถอะสูมวน
แม้แต่เต้นเอามานี่
พา ชมเบื้องหลัง
ยังก่อใช้
งานโชว์แสดง
ท่านที่การเสียงทอง
มองนี่ละนี่เรามองเรียนตลก
ตอนนี้เราอยู่
มองต้มไทย
หลังออฟฟิศ
ไปคืดอยู่ในห้องเด้
บอสแพรวพราวแสงทองนะคะ
ท่านสิเปิดตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาจัง
อยู่กับมาดามจู
สวัสดีค่ะสวัสดี
อยู่กับแม่ยุ้ยนะคะ นี่ลุยชาแนล
เขาเลยว่า
แล้วก็อยู่กับบอสแพรวพราวแสงทองค่ะ
จะสิบอกว่าจังใดสินะ
อยู่กับบอสนะคะ
แม่สมมติว่าเจ้าสิตั้งเอาสายาผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ต้อมน้อยอีหยังก็เฮือล่ะ
ขอเรียนเชิญ
ใส่ว่าซั่น
ต้มน้อยลอย
โอ้น้อย
มาใส่สุสี
ต้อมน้อยร้อยล้านนะคะ อยู่หลัง
มาใส่สีซ้ำกันยังคะไปถอดแล้วนี่ค่ะ
แล้วก็อยู่กับแม่ซีรีชาแนลนะคะ แล้วก็แม่สีนะคะ
ขอเรียนเชิญนั่นผู้ใหญ่บ้านบิ๊กกันนะ เจ้าจะเป็นจังไดน้องคุณบิ๊กจะเป็นจังไดเอาไม่เอา
นักร้องบ่าวเสียงจิกลิก
นั่นล่ะฉันก็ว่าจิกลิกที่เธอว่านั่นฉันแสบใช่ไหมนักร้องเสียงจิกลิก
ก็จะว่ากับว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ล่ะ
ก็นั่นล่ะ
เอาสระแอที่
แม่นบ่
สระแอนที่ล่ะบัดนี้
สระแอ
สระแอน
บ้าน
บ่าวเสียงเอลแน่
บอกก็ลืมถามก็ไปถามไปถามอยู่ในห้องสี่หาคนซึ่งมันก็บอกมันบ่คือจะอันนั่นนะก็เลยมาว่าบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกเป็นตาบ่ได้จังซี่นะแม่
เดี๋ยวสิพามาเบิงแม่จะพามาเบิงแม่ซีกับอัน แม่ซีรีเว้ากันนะคะ
ซื้อปิด
มาเบิงแม่ซีนะคะ หลังจากที่เฮาแสดงไปแล้วเมื่อกี้นี้
วันเขาบอกเลยเขาเก็บเสียงเอาเขาเห็นตนาเขาพลักคุณไปแล้ว
เว้ยอีมากไปหาลักคนน่ะอันคอตูมเด้อเขาแฮงว่าคอตูมมีแต่ผู้สูงไว้
สิใครเลยปิดกำลังนุ่มตั้งเต้า
เป็ดยังค่าเลื่อน นกกระจอกเทศ
เอาล่ะวันนั้นนั่นที่อยากว่าอ่านจะลองออกไปซื้อได้แพ้ว บ้านนั้น แพ้ว ที่อยากว่าที่ลองออกไปซื้อบ้านคนถามหาตลกหลาย ก็เลยว่าแม่ไปเรียนอื่นดีต่อ ก็เลยว่าศาสตร์จริงเลยเด้อก็เลยว่า
ฟังจากช่องเขาที่เขาไล่เขาบอกเขาสร้างศาสตร์ก็เลยมาทั่วโลกกูเศร้าเด้
ย่านเขาทั่วโลกมาสั่นอันนี้เราว่าเขากูว่าเพราะว่ากูว่าศาสตร์จริงเลยเด้อแม่เพราะว่ามันบ่มีตลกกันนะ
ไม่มี
ก็เลยไปเล่นแทนซะ
ไม่มี เอามาแซ่บแท้
นั่นได้กิน
ยิงยิงเฮงไปดึงวิกอีปอน่ะนะ
ไปอ่อนอันเราแข็งอะไรแก้ปลาเร็ว
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
มา
ตับสดๆ
เราแก้วขนาดแข็งมาเลยแข็ง เออมึง
มึงเนื้อถูเอ้ย
เอาใหม่ค่ะบอสเอาใหม่กันนะค่ะ
พี่เนื้อชุดพี่บอส มันเป็นเนื้อขาลาย
บอสสิกินจูซีน
อันนี้นี่ลุยนะครับเพราะกำลัง มาคุยกัน ช่องกูนี่นี่ ช่อง
สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊สิวฝากช่องนี้ลุยชาแนลด้วยนะคะ
คนติดตามอยู่แล้วนี่ประมาณล้านกว่านะคะช่องนี้ลุยครับ
แม่สาธุให้มันพ่อล้าน
สาธุค่ะ เอาทุกอย่างเนาะ
ข้างมือเลยข้างมือข้างมือ
มึงอันบอสจะได้กินอันถ้วยจู
โอเคค่ะ เราได้หาจูบันเนี่ย
ไม่เป็นธรรมดานะคะเนี่ยเขาเป็นธรรมดานะคะ อาจารย์นะคะ อาจารย์สารระดับ
เบื้องหลังการแสดงนะคะ
อย่างที่เก่าแม่กับบันไดเก่าสั้น
เก้าเก้าบาท
บอเดาเก่าสั้น
ตอนนี้บอสเพิ่นกำลังจะจูซีนงัวนะคะ
ตอนนี้สิเป็นอย่าง
ยั่วบ่แม่แสบบ่
ดีไหม
เห็นบ่บอสเพิ่นก็ยังกินจูซีน
รับนิมนต์พนมมือเพค่าเราเลย
โยมจะมาเอาจะมากินในความจริงเลยกับพระสงฆ์
ไม่ใช่ เฮสีเพค่าเราเลย
นี่เอาตัวนี้ลอง ก้อนเนี่ย บาง
เออ คนขี้กูรู้ถ้ากินกูกินเลยกูขาอะไรกูเลยมากิน
แม่ขาเองบ่
ขาเองถ้ากี่ขาเองขาง่วเอง
อันมาเทื่อหน้าอย่าลืมเอาสมลิงมาฝากหน่อยเด้อ
ช่วงนี้เพราะมันไม่ค่อยขึ้นถนนในช่วงนี้
สินค้าใหม่เหรอ
สินค้าใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเมซี
ลิงถึกรถตาม
นี่ถือว่าตามอธิตังอาจจะได้
ไปขั้นสม
ขั้นสุ่มค่ะเศรษฐกิจพอเพียง
แม่กับย่าแม่ขี่รถมานั่นแม่เห็นอันเขาเจ้าขี่รถเหยียบหมาตายนะเอามาเทศต้มพะโล้หน่อยเด้อ
แม่กับเฮ็ดได้เห็นแม่กับเมียนะพี่ได้เห็น
อ๋อ
คันสดๆนี่เอาไปอยู่ใส่สอบไปเลยเอาไปอีหลี นะคะกำลังซอยจูนะคะทุกค่ะ พวกยักษ์พวกยักษ์พวกม่านกำลังกินนะคะ พวกยักษ์พวกม่านกำลังกินกัน
บ่เป็นยากบ่เป็นยาก
อาหารสิงโตค่ะ ดูนะ มึงค่ะมึงอีเสียสีชมพูนะคะ
เอา
อย่างประสันนะคะ
บอกอีครับ
เอาพี่ได้ชมพู่นี่ค่ะบริบาลเพื่อนนะคะอีเสียชมพู่นี่ค่ะคนละชมพู่ค่ะ คนละชมพู่นะคะ
บอก
โดย
กูแล้วบอกว่ามวนเลย
ตลกค่ะก็ซูเนาะ คุณค่ะถ้าคุณบาผู้ไทยนะคะปกติ
อันนี้ทีมงานไลฟ์สดกำลังจะมานะคะ
บาผู้ไทยจุยยาว
เดี๋ยวจะพาแพนกองไปเบิงผู้บ่าว
ที่รักกำลังปู
ผู้บ่าว
นี่นำชาแนลนะคะ
ผู้บ่าวอัน สินอันบ่าวผู้ไทยนะคะ
พวกมาหาแม่ลูกพวก
เอาเห็นเลย
ซอยจุนะพวกมาหาแม่ลูกพวก เราเหล่าไม่เพื่อนแม่ใหญ่
เพิ่นกำลังสิซอยซีนนะคะ อาหารสิงโต
เราอยู่ในห้องไหมครับบอส
ยกให้เลย ยกให้เลย
มาหาแม่ลูกพวก
มีอยู่
มาแม่ลูก นี่ค่ะลูกชายที่แรกลูกชาย
จับให้มันถือแม่จับมือนะ
ถอดแม่ลูก
อย่า
แม่ลูกถอดแม่ลูก น้องรอนะคะ
อยากจู
มันจะปั้นแท่นเตาหยองอยู่หนามันโค้งหนาคือกันยิ้มลูก
พ่วงหนาคือกัน
บอต้องโชว์บันเราได้
รออยู่ครับ
รอ
รอสองไ
มันคุยใหญ่เขาบักยองไปจับปั้นมันอยู่ไหน
แม่
มี
ต้องโซ่บันเด้าคือมือนี่ขั้นเด้าเก่งกันบอกไปอยู่วงได้ก็อยู่ได้ เด้าจะได้กันนะลูก
เดาบังรู้เดาเป็นบอเป็นตะปั้นบ่ลูก
เดาว่าเปลี่ยน
เฮ้ยบ่เชื่อดอก
แม่สิสอนเห็นมาแรงแม่เสียสละไม่ได้แม่บอกว่า แม่บอกว่า
เมื่อยพี่น้องเมื่อย
มีอยู่เด้มีอยู่
เมื่อคืนบ่พ่อบ่แม่ ขอถามเจ้าแน่ เมื่อคืนจะบ่พ่อบ่
ไปเซเว่นเนี่ยซื้อ
ตอนนี้มาดามจูนก็มาแล้วนะคะ
นอเหรอ
ก็ซื้อยาสีฟัน
เออเออเออ
ถามบอกตอนมึงเห็นว่ามียาสีฟันค่ะ เมื่อคืนนี่
นี่อยู่กับยาสีฟัน
ถามตาตอมดู
เมื่อคืนเราไปใส่หยุ่ยมึงก็บอกที่ล่ะ
ไปซื้อยาสีฟันแล้วปัดมาหอดเฮียนเปิดออกเอ้ายาสีฟันยังคือเป็นหลอดสีฟ้าเฮียนมาคีวายแล้วถึงได้เปลี่ยนใหม่
เขาเป็นนอนโรงแรมที่อุณหภูมิต่ำที่สุด เย็นหลายต้นน้ำหยอดพี่น้อง
เราจะกับเกินจริงเนาะ
เออ อ๋อแม่มันบ่ได้ไทยนั่นแม่
ใช่แล้ว
บอมันคือขึ้นกลมๆขั้นท้ายมันจะขึ้นเหลี่ยมๆอ๋อบอ
เอาเลยแม่ นี่ขอทายแม่กินจูซีนหน่อยเด้อ
บ่น่าเชื่อครับพี่น้อง
ลูก
เกียร์ซี่เขากล้องผมล้มครับ
เบิ่งแน่บอดแพรวพราวเพิ่นกำลังกินจูซีนงัวแบบอร่อยอร่อยนะคะ
ไปหานี่ไปหาเสียงไม่เอาเนี่ยเสียงไม่เอาแล้ว มาหน่ะเสียงสิ
เห็นไหน เห็นไหนเห็นไหนเออ กินบ่เป็นกินบ่เป็นมัน
ถามนะครับว่า
เห็นไหมเบแล้วเบแล้ว
แฟนคลับว่าเจอกันห่างจานมันที่ยังครับ
เออ
หา
โอ้ เอามึงเด้อ
แฟนคลับบอกว่าเจอกันที่ห่างจานได้ไหมมีเดียก็เจอกันอยู่ห่าง
เลิศหนูเบิ่งเพลงนี่ประมาณ70รอบนี่ล่ะ
เลิกกินลำว่ามาเลย
กินหลับงัวบ่ได้นะครับพี่น้องล่า
มันแสบขึ้นแล้วกลัวอยู่บ่
เจ้ากินอีหยังกับเป็นตาแสบเนาะแม่เนาะ
นะคะ นี่คือเบื้องหลังการแสดงของเรานะคะ อยู่หลังออฟฟิศนะคะ จังใดผู้ใดเข้ามาได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากช่องสาวงามลงทงน้ำในพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปละค่ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งความวุ่นวายของ หลังการแสดงนะคะ มาพ้อกันกับแม่ซี มาพ้อกันกับคุณแม่นิรุยชาแนลนะคะ แล้วก็มาพ้อกันกับคุณแม่ซีรีชาแนล จูนชาแนล แล้วก็
เนี่ย
ต้อมน้อยร้อยล้านนะคะ แล้วก็บอสแพรวพราวแสงทองนะคะ อันนี้คือหัวหน้าของหมี่กรอบเมื่อ 7 ปีที่แล้ว หมี่กรอบแฮงเคยมาเต้นอยู่นี่เป็นหางเครื่องเดาแงะเดาแงะ แต่กี้จ่อยบ่ได้อ้วนคือซุมื้อนี้เด้ พี่น้อง ไปละค่ะ
แต่ว่าทีมหัวหน้าไง